สวัสดีค่ะ วันนี้หลินจะมารีวิวกระเป๋า Chanel Camera Bag รุ่นใหม่นะคะ อันนี้เป็น Microchip แล้วค่ะ อันนี้หนังนะคะ เขาจะเป็นหนังคาเวียร์หนังเงาอะไหล่ทองวินเทจนะคะ ข้อดีของรุ่นนี้เลยค่ะ หูเขานะคะจะทำเป็นสัญลักษณ์ Chanel พิมพ์ไว้ตรงนี้นะคะ มีหนังถักอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ด้านหน้านะคะ มี pocket ด้านหน้า 1 ช่อง ด้านข้างนะคะเป็น 2 ซิป ด้านหลังนะคะมี pocket อีก 1 ช่องค่ะ อันนี้อีกด้านหนึ่ง ตัวฐานนะคะไม่มีหมุดรองฐานดังนั้นต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะหนังเป็นหนังเงา แล้วก็เรามาเปิดตรงนี้กันนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นช่องโล่งๆ 1 ช่องนะคะ แล้วก็จะมีช่องใส่ของตรงนี้ออกมาได้ 1 ช่องสำหรับใส่พวกเสียบสลิปหรือการ์ดง่ายๆนะคะ ด้านในเป็นหนังนะคะ แล้วก็ช่องอีกช่องด้านหลังนะคะ ตรงนี้เลยก็เหมือนกันเลยค่ะ ก็มีช่องเล็กๆ 1 ช่องแล้วก็ช่องโล่งๆ 1 ช่องนะคะ ลองมาใส่ อันนี้เปรียบเสมือน iPhone Pro Max นะคะ เพราะว่าไซส์เท่ากันนะคะ ลองใส่ถ้าใส่ตะแคงนะคะ จะใส่ได้นะคะ แล้วก็ปิดนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ขนาดกระเป๋าจะเป็นตรงนี้ถึงตรงนี้ 7.5 นิ้วนะคะ นี่ไซส์ใหญ่สุดแล้วค่ะ แล้วก็ความหนานะคะ 3 นิ้ว ความสูง 6 นิ้วค่ะ เราลองสะพายกันดูนะคะ อันนี้ถ้าเราสะพาย cross body แล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ หรือว่าเราจะลองสะพายไหล่นะคะ สะพายไหล่ก็จะประมาณนี้ หรือว่าบางคนนะคะไม่สะพายเราจะถือประมาณนี้ก็ได้น่ารักสำหรับใครที่ชอบนะคะ รุ่นนี้แนะนำเลยค่ะ น่ารักพกพาง่าย แล้วก็ใส่ของได้จุนะคะ แล้วก็ช่องเยอะติดอย่างเดียวเลย ต้องระวังเรื่องหนังเป็นรอยง่ายนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย